สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ อยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับ อัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลเรากันนะครับ วันนี้มีเรื่องราวแบ็กซ้ายมาฝากกันนะครับ เป็น สอง รายชื่อที่น่าจะเป็นรายชื่อจริงนะครับ ว่าเป็นเป้าหมายแบ็กซ้ายของเรา เดี๋ยวมาติดตามกันมีใครบ้าง รวมไปถึงเรื่องราวของเคอร์ติสโจนนะครับ เปลี่ยนเบอร์เสื้อและเป็นเบอร์เสื้อที่ เบอร์เสื้อตำนานด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของจอร์จินโญ่ ไวจ์นัลดุม เรื่องราวของไคฮาแวร์ตซ์และอื่นๆอีกมากมาย รวบรวมมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ติดตามกันนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับ Liga เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เว็บไซต์ฟุตบอลออนไลน์ที่มั่นคงและน่าเชื่อถือนะครับ มีระบบ สร้างรายได้ด้วยลิงก์รับทรัพย์ค่าคอมสูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับ รวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับ พิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับเป็นแบรนด์แรกในเอเชียด้วยนะครับที่ได้รับตา Scottoier Pizza จากนิวยอร์กนะครับซึ่งเหมือนเชลชวนชิมในโลกของพิซซ่าตอนนี้มี สาม สาขานะครับสาขาที่นวลจันทร์นิชดาธานีแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็จะเร็วๆนี้นะครับจะเปิดที่อารีนะครับโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 นะครับสั่งพิซซ่ากลับบ้านได้การันตีความอร่อยนะครับ รวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับยาถ่ายหนึ่ง สอง สามแล้วก็ยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองเหล่านี้สามารถสั่งซื้อแล้วก็สอบถามได้ที่แอดไลน์เบอร์โทรแฟนเพจ Facebook ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับฝากเอาไว้ด้วยมาเริ่มข่าวสารในวันนี้กันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะ มาดูกันที่ภาพการซ้อมก่อนละกันก็เป็นการซ้อมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเตรียมแล้วครับวันพุธนี้เป็นเกมสำคัญเจอกับเชลซีเล่นกันที่แอนฟิลด์เกมในบ้านนัดสุดท้ายแล้วจะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลจะได้ชูถ้วยนะครับซึ่งนักเตะเราก็ซ้อมกันแบบยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอดัมลาลาน่าแม้ว่าอาจจะไม่ได้ลงเล่นแล้วแต่ ก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ไม่แน่นะผมรู้สึกแปลกๆผมรู้สึกว่าอดัมลาลาน่าอาจจะได้ลงหยอดในช่วงท้ายเกมในเกมที่เป็นแบบนี้แต่ถ้าไม่ได้ลงเลยก็ไม่ได้ผิดไม่ได้แปลกใจนะเพราะว่าเขาแค่อยากจะอยู่ฉลองแชมป์กับเราแล้วเขาจะเก็บสภาพร่างกายเพื่อรอย้ายฟรีกับทีมใหม่นะครับก็ได้เห็นภาพนักเตะทุกๆคนซ้อมกันอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับครบถ้วน นะ ใกล้แล้วนะครับพุธนี้เป็นเกมสำคัญที่เราต้องรอติดตามกันดูแล้วก็ นะหลังจบเกมวันพุธก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับไลฟ์สด นะหลังเกมมาฉลองแชมป์กันฉลองการชูถ้วยกัน แน่นอนหนึ่งสิ่งสำคัญที่ในช่วงภาวะโควิด สิบเก้า แบบนี้เนี่ยมันก็ต้องเรื่องของ social distancing เรื่องการความปลอดภัยนะครับลิเวอร์พูลนะครับแถลงนะครับร่วมกับตำรวจ นะครับแล้วก็สภาเมืองแล้วก็กลุ่มแฟนบอลนะครับแถลงร่วมกันเลยนะกลุ่มแฟนบอลก็คือ Spirit of Shankly นะครับอ่า City Council นะครับก็คือเมือง สภาเมือง นะสโมสรย้ำอีกทีนึงนะแล้วก็ตำรวจแถลงร่วมกันว่าขอร้องนะครับให้แฟนบอลนะวันพุธนี้นะอย่าออกมารวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะมันจะขัดต่อหลักนู่นนี่นั่นนะขอร้องอยู่บ้าน ควบคุมโรคกันหน่อยควบคุมโควิดกันหน่อยนะช่วงนี้มันยังไม่ปลอดภัย ก็ไม่รู้ว่าขอร้องกันขนาดนี้ จะห้ามได้ขนาดไหน รอบที่แล้วก็ก็ห้ามกันไอตอนที่วันที่วันที่ลิเวอร์พูลการันตีแต้มว่าฉลองแชมป์จำได้ไหม ที่เชลซีชนะแมนซิตี้นั่นก็ออกกันมาเพียบ เดี๋ยวมาดูกันวันชูถ้วยเนี่ยห้ามได้ไหม ก็หวังว่าจะห้ามได้คือ แต่จะห้ามได้ขนาดไหนเดี๋ยวว่ารอดูเดี๋ยวมีภาพแน่นอนว่าจะห้ามแฟนบอลได้ขนาดไหนนะครับ ก็เข้าใจในมุมแฟนบอลมันรอมานานมันก็อยากออกมาฉลองแต่ก็แต่ผมก็เข้าใจในมุมของคนที่เขาต้องการบริหารรักษาความปลอดภัยมันก็ต้องแบบก็ต้องเข้มงวดนะครับก็มาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ หนึ่งข่าวดีนะครับสำหรับนักเตะของเราก็คือ ในวันพุธเนี้ยพิธีฉลองแชมป์เนี่ยนะครับเตะเสร็จปุ๊บชูถ้วยเนี่ยในสนามครับปกติจะมีคนเข้าไปในสนามได้ไม่เกินสามร้อยคนแล้วก็สามร้อยคนนั้นจะเป็นบุคลากรที่เช่นทีมถ่ายทอดสดกรรมการนักเตะสตาฟโค้ชทีมงานดูแลรักษาความปลอดภัยต่างๆรวมแล้วสามร้อยคนอยู่ในสนามในสนามเนี่ยไม่เกินสามร้อยคน นั่นคือกฎแต่ลิเวอร์พูลเรานะครับทำการยื่นเรื่องขอไปยังพรีเมียร์ลีกนะครับยื่นเรื่องขอไปเรียบร้อยแล้วว่าจะขอให้เราเหล่าภรรยาเหล่าครอบครัวพ่อแม่ของนักเตะเข้าไปในสนามได้ซึ่ง เอ็กโคเป็นคนเปิดเผยเรื่องนี้เองแบบ exclusive เลยนะครับนี่คือถ้าไม่ได้วงในจากเอ็กโคที่อื่นก็ไม่ทราบถูกไหมเอ็กโคในวงในสุดแล้วนะครับใกล้ชิดกับเมืองล่าสุดได้รับการอนุมัติครับครอบครัวแฟนสาวหรืออะไรของนักเตะสามารถเข้าไปฉลองกับนักเตะได้แบบ ไม่มีปัญหา นะแต่มันก็ต้องมีกฎกันบ้างไม่ใช่เข้าไปดื้อๆถูกไหม กฎก็คือ นะใส่หน้ากาก รักษา social distancing นิดนึงนะตามกฎนิดนึงนะเนี่ยก็มีกฎเขาก็มีบอกนะครับ กฎก็มีบอก ก็ สำคัญเหมือนกันนะครับวันที่ทุกคนจะได้ชูถ้วยเขาก็อยากที่จะได้ถ่ายรูปถูกไหมอย่างตอนที่ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกเฮนโดก็อยากถ่ายกับพ่อเขา พ่อเขาเป็นมะเร็งแล้วพ่อเขาใช่ไหมพ่อเขาหายได้แล้วพ่อเขาเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ตัวเขาแบบต่อสู้จนมาเป็นทุกวันเนี้ยถูกไหมเขาก็อยากถ่ายกับพ่อเมียเขาเนี่ยแต่ละคนมีเมียมีอะไรก็อยากถ่ายดังนั้นสำคัญกับมีลูกเงี้ยก็อยากให้ลูกมาอยู่ในวันที่ชูถ้วยถูกไหมครับดังนั้นอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่ มันมันดีต่อจิตใจนักเตะนะครับนะก็อันนี้ก็ คร่าวๆให้ทราบกันประมาณนี้นะครับ มาดูกันที่เรื่องราวของชูถ้วยนี่แหละนะครับอีกสักนิดนึง นะ ก็ จอห์นอาร์เชอร์เบิร์กนะครับนะเขาก็ ยืนยันนะครับจอห์นอาร์เชอร์เบิร์ก บอกว่า เชื่อเลยว่าถ้าเกิดว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถฉลองแชมป์กันได้โดยที่ โดยที่แบบตอนนี้สมมุติถ้าไม่มีโควิดนะไอ้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย มันจะเป็นแบบคนออกมาเรือนล้านนะครับเขาเขาย้อนกลับไปในตอนที่เราได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจอห์นอาร์เธอร์เบิร์กโค้ชผู้รักษาประตูเราเนี่ยบอกว่าตอนนั้นโอ้คนออกมาหลายแสนเลยนะซึ่งมันก็เยอะมากๆตอนที่ได้แชมเปี้ยนลีกแต่ว่านี่นะถ้าเกิดว่าไม่มีโควิด สิบเก้า นะเชื่อเลยว่าคนจะออกมานับเรือนล้านแน่นอนเพราะว่า คนในเมืองต้องการแชมป์นี้ล้างแชมป์นี้ไปนาน นะ แล้วก็มันเราก็ทำให้มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็คนจะออกมากันทั้งเมืองแน่นอนยกเว้นแฟนเอเวอร์ตันนะเขาบอกอย่างนั้นส่วนเกมที่แอนฟิลด์นัดสุดท้ายเนี่ยสมมติเนี่ยไอ้นัดที่เจอกับเชลซีเนี่ยถ้าไม่มีโควิดนะ มันจะขายหมดแล้วหมดอีกหมดแล้วหมดอีกเป็นสิบรอบอารมณ์แบบว่าหมดแล้วหมดอีกอะนะครับ เออนั่นคือสิ่งที่ รออยู่นะครับนั่นคือความสิ่งที่แฟนบอลรออยู่แล้วก็ซึ่งมันก็เป็นคือเรื่องจริงนะครับขนาดในไทยเราเนี่ยก็ยังมีการเฉลิมฉลองตามจังหวัดต่างๆนะครับมีคนส่งรูปมาเดี๋ยวว่าหลังผมจะลงรูปในเพจนะเดี๋ยวจะลงรูปในเพจแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาภาพมาเปิดบรรยากาศฉลองในเมืองไทยเนี่ยเอามาเปิดบ้างในในคลิปข่าวของผมเนี่ยรอสักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงนี้ผมยังมีเรื่องวุ่นๆบางอย่างอยู่นะ อ่ะมาดูกันที่ เรื่องราวของแอนดี้โรเบอร์สันนะครับก็บอกว่าครั้งเดียวไม่เคยพอเอาอีกนะแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยปีหน้าเราตั้งเป้ากันเอาอีกไม่พอ นะ ต้องเล่นกันแบบกระหายซีซั่นหน้าเราจะมุ่งมั่นเพื่อเป็นแชมป์อีกให้ได้ ครั้งเดียวไม่เคยพอนะครับ เรื่องราวของรางวัลบัลลงดอร์นะครับปีนี้ก็มีการยืนยันแล้วนะครับว่าฝ่ายจัดนะครับฟรองก์ฟุตบอลนะ ยกเลิกบัลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบ นะก็เรียกได้ว่าปีนี้จะไม่มีการประกาศรางวัลสาเหตุที่ยกเลิกก็คือเขาบอกว่าด้วยภาวะที่มันเกิดโควิด สิบเก้า แบบนี้แล้วมันก็หยุดชะงักกันนู่นนี่นั่นเนี่ย ถ้าการมันมันทำให้การตัดสิน บัลลงดอร์ปีนี้มันไม่ค่อยแฟร์ นะครับทำให้พวกเขาตัดสินใจแล้วว่าจะไม่จัดงานในปี สองพันยี่สิบ นะครับเอาไว้จัดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีเดียวเลย นะครับ ก็ว่ากันใหม่เลยนะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันหยุดชะงักแบบนี้มันทำให้ผลงานมัน มันไม่ เสถียรแล้วก็ตัดสินได้แบบไม่เป็นธรรม ทีนี้มาดูกันที่ข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับแบ็กซ้ายครับนะ นิวโจนส์ครับนิวโจนส์นี่คือนักข่าวสายลิเวอร์พูลนะครับของเว็บไซต์ โก ดอท คอม นะก็ถือว่า อาจจะไม่ใช่ tier บนสุดไม่ใช่แบบว่าเจมส์เพียสเมดิซ่าเลดดี้คริสบัตคอมพอจอย ไม่ใช่พวกสาย เครือบนสุดหรือเหมือนเหมือนพวกเอ็กโคที่เป็นเครือบนสุดแต่เขาก็เป็นนักข่าวสายหงส์คนหนึ่งเหมือนกันที่บางครั้งก็มีข่าวที่รายงานแล้วเป็นวงในซึ่งรอบนี้เขาออกมาบอกเลยว่า ลิเวอร์พูลกำลังตามหาอยู่จริงๆเรื่องของการแก้ไขปัญหาแบ็กซ้ายสำรองที่ขาดแคลนอยู่ นะคือทีมงานของเราไม่ได้อยู่นิ่งครับทีมงานของเราก็รู้ว่าขาดตรงนี้นะครับแต่ว่ากำลังสแกนเป้าหมายอยู่ สแกนเป้าหมายอยู่ซึ่งรายงานตรงนี้ครับตรงครับตรงกับที่ Echo รายงานเมื่อสองวันที่แล้วสองวันที่แล้ว Echo บอกว่า เป้าหมายหลักของทีมในซัมเมอร์นี้น่าจะเป็นแบ็กซ้ายที่แบบทีมงานจะต้องพยายามตามหาให้ได้ Echo ก็บอกแบบนั้นซึ่งล่าสุดนิวโจนส์ของ โก ดอท คอม ก็บอกแบบนี้แต่นิวโจนส์ระบุเป็นชื่อมาเลยครับ นิวโจนส์บอกว่าสองชื่อนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่นะ Go Understand นะครับก็คือ อ่า จากแหล่งข่าวของโกเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลกำลังตามหาแบ็กซ้ายสำรองอยู่จริงๆและแต่ว่าจะต้องตามหาผู้เล่นที่ใช่เท่านั้นไม่ซื้อมั่วตัวซึ่งสองคนที่โผล่มาคือสองชื่อนี้ครับ นะคนซ้ายที่เห็นในภาพครับคือจามาลลูอิสแบ็กซ้ายของนอริชซิตี้ที่ตกชั้นไปแล้วส่วนคนขวาครับคือแบ็กซ้ายของบอร์นมัธที่จ่อเหวใกล้ตกชั้น ย้ำเลยว่าจ่อเหวใกล้ตกชั้นอีกนัดเดียวน่าจะรู้เรื่องว่าน่าจะตกชั้นหรือเปล่านะครับ อ่ะมาดูทีละคนครับมาดู จามาลูอิสก่อนคนซ้ายเนี่ยแบ็กซ้ายของนอริชเนี่ยนะครับปีนี้ลงเล่นเป็นตัวจริงไปยี่สิบเจ็ดนัดเลยนะถือว่าเป็นถือว่าเป็นตัวหลักๆเป็นตัวหลักเลยแหละเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักของนอริชซิตี้ นะครับ ประโยคสำคัญที่ทางนิวโจนเขียนนะอันนี้สำคัญมากครับเขาเขียนว่า จามาลูอิสเนี่ย is well thought of นะครับซึ่งผมก็งงว่ามันแปลว่าอะไรนี่ครับ เข้ามา เข้ามา ดูความหมาย มันเหมือนจะเป็นมันจะเป็นความหมายเฉพาะครับก็คือประมาณว่า ได้รับการชื่นชอบจากบุคคลภายในหรือว่าบุคคลแบบ ปลื้มอ่ะเอาง่ายๆทีมงานลิเวอร์พูลปลื้มจามาลลูอิสอันนี้คือ คือสิ่งอันนี้คือประโยคสำคัญมากเลยนะครับว่าทีมงานของลิเวอร์พูลปลื้มจามาลลูอิสนะแล้วเชื่อว่าพร้อมย้ายแน่นอนเพราะนักเตะตกชั้น ขณะที่ลอยเคลลี่นะครับคนนี้จริงๆหลายๆคนน่าจะคุ้นชื่อเพราะว่าตอนแรกปีที่แล้วเนี่ยตอนซัมเมอร์เนี่ยเขาอยู่กับบริสตอลโรเวอร์เขายังอยู่กับบริสตอลเป็นนักเตะบริสตอลโรเวอร์แต่เอ้ยโรเวอร์หรือซิตี้วะผมจำไม่ได้แต่บริสตอลเนี่ยแหละ ทีนี้ลิเวอร์พูลเราก็อยากได้แล้วแต่ลิเวอร์พูลเราไม่ ไม่สู้ราคาตอนนั้นบริสตอลตั้งค่าตัวไว้สิบห้าล้านมั้ง แล้วปรากฏว่าเป็นบอร์นมัธที่ทุ่มซื้อไปแต่ซื้อไปปุ๊บเจ็บครับแทบจะไม่ได้ลงเล่นเลยมาลงเล่นในช่วงท้ายซีซั่นนะครับมาลงเล่นในช่วงท้ายซีซั่น ก็เรียกได้ว่านี่คือหนึ่งในเป้าหมายแท้ของลิเวอร์พูลหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าปีที่แล้วอยากได้แต่บังเอิญถูกบอร์นมัธตัดหน้าไปดังนั้นมันมีความเป็นไปได้ว่าถ้าบอร์นมัธตกชั้นเราอาจจะกลับไปเอาลอยเคลลี่ก็ได้ ซึ่ง รอดูครับ ความประโยชน์เนี่ยต่างกันนะครับเท่าที่ผมติดตามเนี่ยผมดูคอมเมนต์จากแฟนๆนะผมโพสต์ข่าวนี้ใน แป๊บนึงนะมันโหลดคอมผมผมโพสต์ข่าวนี้ในแฟนเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับโคตรแอคนะ ก็มีคนมาให้ความเห็นว่าชอบผมถามว่าชอบใครมากกว่ากันบางคนก็บอกว่านี่ไอ้จามาลลูอิสคนซ้ายเนี่ย เกมลุกดีแต่เกมรับยังต้องปรับปรุงนะส่วนคนขวาเนี่ยเคลลี่เกมรับดีแต่เกมลุกต้องปรับปรุงคืออีกคนนึงดีรับอีกคนนึงดีลุก แล้วก็อีกคนมีคนบอกว่าอ่าลอยเคลลี่เนี่ยคนขวาเนี่ยเขาเล่นเซนเตอร์ได้ด้วย ซึ่งก็จริงครับ เขาสามารถเล่นเซนเตอร์ได้แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจับจับตาเป็นพิเศษคือ เรื่องของ ส่วนสูง คือจามาลลูอิสหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับแล้วก็ลอยเคลลี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเท่ากันเลยแล้วซึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยตัวเท่า ตัวเท่ากับแอนดี้โรเบิร์ตสันแต่เท่าที่ผมเปิดภาพดูนะผมไม่ได้ดูแค่ คือผมไม่ได้มานั่งดูแค่ตัวเลขเพราะผมเคยพูดแล้วว่าตัวเลขบางครั้งไม่ตรงกับความเป็นจริงบางครั้งตัวเลขไม่ได้อัปเดตอย่างเช่นจอร์แดนเฮนเดอร์สันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแต่ไม่มีใครเคยไปอัปเดตจอร์แดนเฮนเดอร์สันจากหนึ่งร้อยแปดสิบสองเลยทั้งๆที่ตัวสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดและผมดูภาพลอยเคลลี่สูงกว่าแฮร์รี่วิลสันพอสมควรผมคิดว่าลอยเคลลี่น่าจะหนึ่งร้อยแปดสิบต้นๆหรือหนึ่งร้อยแปดสิบกลางๆแถวๆนี้ รูปร่างดีเพราะว่าเล่นเซนเตอร์ได้ส่วนจามาลูอิสเนี่ยเท่าที่ผมดูด้วยตาเปล่าอาจจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหรือประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนี่แหละตัวพอๆกับแอนดี้โรเบิร์ตสันซึ่งเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นใครอันนี้ผมเอาเรื่องส่วนสูงมาบอกด้วยเพราะผมว่ามันก็สำคัญนะแบ็คที่ตัวเตี้ยเกินไปก็ ก็โดนลูกลูกลูกโด่งได้เหมือนกันดังนั้นสองคนนี้ส่วนสูงผ่านครับอย่างน้อยส่วนสูงไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันแน่นอนอันนี้ผมยืนยันนะครับ พูดถึงเรื่องส่วนสูงนะแต่ถามว่าคนที่อาจจะตอบโจทย์เรื่องเรื่องเรื่องการเล่นเซนเตอร์ได้ก็ลอยเคลลี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ดูแล้วอาจจะตอบโจทย์แต่ ผมดูจากทิศทางแล้วจากที่นิวโจนพูดเมื่อสักครู่นี้ว่า เหล่าทีมงานลิเวอร์พูลประทับใจจามาลลูอิส แล้วก็พอมาดูสิ่งที่เจมส์เพียร์สเคยเขียนนะครับเจมส์เพียร์สเคยเขียนเรื่องแบ็กซ้ายนี่แหละนะครับ นะว่าจะปรับเปลี่ยนปรับปรุงทีมอย่างไรนะเขาก็เขียนว่าตรงตำแหน่งของแบ็กซ้ายเนี่ยจามาลลูอิสเขาใส่ไว้เลยว่าคือหนึ่งใน option ที่อาจน่าจะมีความเป็นไปได้ราคาเหมาะสมในซัมเมอร์นี้เพราะทีมกำลังจะตกชั้นและด้วยวัย ยี่สิบสอง ปีเป็นวัยที่เชื่อว่าเจคอบสามารถนำมาพัฒนาต่อได้ แล้วก็มีเอาสถิติขึ้นมากางแบบนี้เลยขนาดเจมส์เพียร์สยังไม่ปฏิเสธ และไม่ใช่แค่เจมส์เพียร์สไม่ปฏิเสธนะครับ ดูเอ็กโคครับ เอ็กโคทำสกู๊ปเลยครับว่าใครคือจามาลลูอิสนะและผลงานเป็นยังไงนะก็คืออ่ามีประวัติเลยว่าไอคนนี้มันเป็นยังไงนะขึ้นก้าวขึ้นมาสู่ตัวจริงในซีซั่นที่แล้วเป็นตัวจริงที่ทำให้ทีมเลื่อนชั้นขึ้นมานะเล่นร่วมแบ็กซ้ายแบ็กขวาร่วมกับอารอนแม็กอารอนแบ็กขวานะเขาเล่นแบ็กซ้ายอายุยี่สิบสองปีแล้วก็เป็นเป็นตัวจริงทีมชาติไอร์แลนด์ไปแล้วอะไรแบบนี้คือนี่เขามีบอกประวัติหมดเลยแล้วก็บอกว่าซีซั่นนี้เป็นยังไงนู่นนี่นั่นลงยี่สิบเจ็ดนัดนะครับ เออว่ากันไปนะครับหรือว่า แล้วก็ คาดว่าลิเวอร์พูลจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่จะได้เขาบอกมีความเป็นไปได้เพราะว่า ลิเวอร์พูลชอบสอยนักเตะที่จากทีมตกชั้นอยู่แล้วอย่างโรเบิร์ตสันนี่ก็เอามาจากเฮานะไวนาดุมก็เอามาจากนิวคาสเซิลนะครับ ชากิรี่ก็เอามาจากสโต๊กเนี่ย ดังนั้นมันมีความเป็นไปได้แล้วคิดดูว่าเอ็กโคไม่ปฏิเสธครับเอ็กโคทำสกู๊ปแม่งเลยคือไม่ปฏิเสธด้วยและทำสกู๊ปเลยดังนั้นมีกลิ่นตุๆแล้วว่าจามาลลูอิสเนี่ยจะเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของเราแล้วนะ อันนี้ผมว่ากลิ่นตุๆนะส่วนลอยเคลลี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกว่ารอดูว่า มันยังไง ดังนั้นสองคนนี้จับตาดูชื่อนะครับนะแล้วก็เย็นนี้นะครับผมคิดว่าผมอาจจะ stream เกมนะเย็นนี้ คิดว่าอย่างนั้นนะ ผมผัดมาหลายวันแล้วนะครับแต่วันนี้ถ้า stream เกมหนึ่งทุ่มอาจจะเป็นเรื่องจามาลลูอิสกับ ลอยเคลลี่นี่แหละนะครับมาคุยกันเรื่องแบ็กซ้ายอีกสักทีนึงแล้วกัน นะถ้าไม่มีอะไรผิดคาดนะแต่ถ้าผมหายไปก็แปลว่าผมอาจจะมีธุระอะไรบางอย่างนะครับ ดูแล้วรอดูกันว่าผมจะผิดสัญญาหรือไม่แต่ว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวผมต้อง stream อีกสองครั้งแน่นอนภายในเดือนนี้นะครับไม่ต้องกลัวคนที่ติดตามรายการ stream เกมของผมนะ มาดูกันที่ไคฮาแวร์ตซ์กันบ้างนะครับ นะ อันนี้ก็คงไม่ได้เกี่ยวกับเราตรงๆแล้วล่ะแต่ผมแค่กำลังจะบอกว่าเชลซีเอาแน่ครับดูทรงแล้วนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะซื้อในราคาที่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบล้านเชลซีเดินหน้าเจรจาแล้วครับแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้จะยื่นข้อเสนอแต่คาดว่าคาดว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยตั้งค่าตัวไว้เก้าสิบล้านปอนด์นะครับ นะและจะไม่ลดด้วยเก้าสิบล้านปอนด์แต่เชลซีก็อาจจะยื่นสักเจ็ดสิบล้านแล้วก็บวกกับ add-on ก็คือ สิ่งที่ผมเคยพูดไว้ว่าไม่อยากให้ย้ายไปเชลซีก็คงจะไม่สำเร็จแล้วนะครับดูทรงไม่น่ารอดครับ นะรอติดตามข่าวของฮาแวร์ตกัน มาดูกันที่เรื่องราวของเคอร์ติสโจนส์นะครับนะ เปลี่ยนเบอร์เสื้อครับเคอร์ติสโจนส์เว็บไซต์อย่างเป็นทางการยืนยันด้วยนะครับว่าเคอร์ติสโจนส์เปลี่ยนเบอร์เสื้อเป็นเบอร์สิบเจ็ดครับซึ่งเป็นเบอร์แรกของเจอร์ราร์ดจำกันได้ไหมตอนเจอร์ราร์ดขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ เปลี่ยนเป็นเบอร์สิบเจ็ดปัจจุบันเนี่ยเคอร์ติสโจนส์ใส่เบอร์สี่สิบแปดครับ เป็นเบอร์ที่เป็นเบอร์ที่ติดมาจากตอนชุดเยาวชนแต่ว่าพอขึ้นชุดใหญ่เนี่ยได้เลือกเบอร์เสื้อใหม่แล้วแต่ว่าย้ำอีกทีนึงนะว่าเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยจะเป็นเบอร์ที่ใช้ในปีหน้านะครับปีนี้ยังเนี่ยไอ้สองนัดที่เหลือเนี่ยโจนยังต้องใส่เบอร์สี่สิบแปดไปก่อนเพราะเป็นเบอร์ที่คุณลงทะเบียนกับพรีเมียร์ลีกไปแล้วแต่ปีหน้าเนี่ย เลือกไว้แล้วว่าเลือกเบอร์สิบเจ็ด ทีนี้ มันบอกมันบ่งบอกอะไรบ้างกับการที่เคอร์ติสโจนเลือกเบอร์สิบเจ็ดซึ่งเป็นเบอร์เก่าเจอร์ราร์ดหนึ่งเลยมันบ่งบอกว่าเขาคือ Scouser ตัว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 แท้เลยครับ เขาคือ Scouser จริงๆแล้วเขารู้ว่าเจอร์ราร์ดเขาน่าจะรู้ว่าเจอร์ราร์ดเคยใส่เบอร์เสื้อนี้แล้วมันเป็นเบอร์ตำนานเหมือนกันนะเป็นเบอร์ที่เจอร์ราร์ดเคยใส่เข้ามาใช่ไหม แล้วก็ก่อนหน้านี้คนใส่ก็คือรักรักรักหน้าคาวาน สตีฟแม็กมานามานก็เคยใส่เบอร์สิบเจ็ดถูกไหมครับดังนั้นไอ้เจ้าหนูนี่มันเด็ก Scouser แท้ๆมันรู้อยู่แล้วว่าเบอร์ไหนคือเบอร์สำคัญนะ มันเลือกแบบนี้แล้วที่สำคัญ เราพูดกันมาเสมอว่าเคอร์ติสโจนจะขึ้นสู่ชุดใหญ่ในซีซั่นหน้า การที่ สโมสรให้เลือกเบอร์เสื้อก่อนหนึ่งปีอะคิดดูยังไม่เริ่มซีซั่นหน้าเลยให้เลือกเบอร์เสื้อใหม่แล้วแปลว่าอะไรแปลว่าคงมีการพูดคุยแล้วว่าปีหน้าเองขึ้นชุดใหญ่แทนอดัมลาลาน่าอ่ะเลือกเบอร์เสื้อแล้วเจ้าหนูนี่แม่งเลือกเบอร์สิบเจ็ดยินดีต้อนรับสู่ทีมชุดใหญ่เลยผมพูดได้แค่นี้เลยนะครับว่าโจนขึ้นชุดใหญ่แน่นอนนะครับอยู่ในแผนทำทีมแน่นอนไม่งั้นไม่ให้เลือกเบอร์เสื้อหรอกถูกไหม เออ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของจอร์จินโญ่ไวนาดุมนะครับนะ เมื่อวานนี้ก็ผมเอาเรื่องที่เกี่ยวกับว่าเขา โพสต์แปลกๆใช่ไหมก็เป็นสองแง่สองงามอาจจะแค่ขอบคุณแฟนบอลแล้วก็มาร่วมฉลองกันหรืออาจจะเป็นโพสต์อำลาซึ่งเราก็ยังไม่ทราบแต่หนึ่งสิ่งที่ถ้าใครยังเป็นแฟนจอร์จินโญ่ไวนาดุมหมายถึงว่าใครยังหวังให้ไวนาดุม อยู่ต่อเนี่ยอันนี้ก็เป็นมุมเล็กๆที่อาจจะอาจจะอยู่ต่อนะเพราะว่าเป๊ปไลเดอร์ครับเมื่อเมื่อตอนต้นคลิปผมเอาบทสัมภาษณ์ของจอห์นอาร์เชเบิร์กใช่ไหมแต่เป๊ปไลเดอร์ก็สัมภาษณ์เหมือนกันทั้งทั้งคู่เนี่ยก็ไปสัมภาษณ์กับสื่อเจ้าหนึ่งเป็นสื่อฮอลแลนด์สัมภาษณ์เกี่ยวกับวงในเลย สัมภาษณ์เกี่ยวกับไวจ์นัลดุมด้วยว่าเป็นไง เจนคล็อปมุมมองของเจนคล็อปเป็นไงซึ่งในฐานะผู้ช่วยโค้ชอย่างเป๊ปไรเดอร์ก็บอกแทนพูดแทนเจนคล็อปเลยว่า เอ่อ นี่คือผู้เล่นที่คล็อปชอบมาก เจนคล็อปตกหลุมรักจอร์จินโญ่ไวจ์นัลดุมนะครับในความสามารถโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการ ไปกับบอลการครอบครองบอลการไปกับบอลนะครับแล้วก็ การ สอดเข้าไปในพื้นที่ว่างกรอบสิบหกหลาตอนที่ไม่มีบอล การวิ่งไม่ตอนไม่มีบอลเก่งมากนะครับแล้วก็ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ นะเป็นคนที่คอยปลุกเพื่อนๆอยู่เสมอเป็นคนที่มี บุคลิกภาพที่ ที่ดีแบบคล้ายๆกับเวอร์กิลฟันไดเป็นอะไรแบบอารมณ์แบบเป็นมีความเป็นผู้นำเล็กๆอยู่เหมือนกันแล้วก็ นี่คือผู้เล่นที่เข้ากับบทบาทของทีมในปัจจุบันนี้ดังนั้นเมื่อดูจากบทสัมภาษณ์ของเป๊ปไรเดอร์ผมมองว่าไวจ์นัลดุมยังมีส่วนสำคัญกับทีมนะแต่ถามว่าจะต่อสัญญาไหมอันนี้ผมก็ตอบได้ยาก เราไม่รู้ว่ายังไงถ้าเขาไม่ต่อแปลว่าอะไร เขาอาจจะอยากย้ายหรือเปล่าหรือถ้าไม่ต่ออาจจะแค่ ก็ขออยู่จนจบสัญญาแล้วก็แยกย้ายซึ่งมันเป็นไปได้ทั้งหมด มันอยู่ที่การเจรจาแล้วซึ่งผมก็ยังไม่ทราบว่าเป็นยังไงเอาเป็นว่าถ้ามีอัปเดตเดี๋ยวมาอัปเดตกันแน่นอนติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับเรื่องราวของไวจ์นัลดุมนะครับยังยังยังบอกไม่ได้นะตอนนี้ ส่วนแฮร์ธ่าส่วนทางด้านกรูยิตเนี่ย นะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็เล็งไว้เหมือนกันว่าอยากจะขอลิเวอร์พูลเซ็นขาดเลยเพราะว่าประทับใจมากยืมสองปีเนี่ยฟอร์มดีมาก นะโดย คาดว่าพวกเขาเนี่ยจะต่อราคาลิเวอร์พูลนะคือเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งค่าตัวไว้สิบแปดล้าน ปอนด์ แต่เขาทางสื่อในเยอรมันเนี่ยอย่างบีซัดเบอร์ลินเนี่ยครับบีซัดเบอร์ลินบอกว่า เออ เขาเชื่อว่าค่าตัวน่าจะต้องตกมาเหลือสิบสามล้านนะเออก็กะว่าเดี๋ยวอาจจะขอซื้อกูยิตสักสิบสามล้านซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่า อันนี้คือมุมของฝั่งแฮร์ธ่าเบอร์ลินเขาก็ต้องการให้ราคาถูกอยู่แล้วแต่ในมุมของเราผมเชื่อว่าเขาจะ ต้องการราคาที่ดีกว่าสิบสามอ่ะผมว่าถ้าอยากได้จริงๆเดี๋ยวต้องมีการพูดคุยกันผมว่ามันจะจบตรงกึ่งกลางประมาณสักสิบห้า นะประมาณสักสิบห้า แล้วผมว่าตัวนักเตะก็รู้ดีว่าตอนนี้กองกลางนี่พูแน่นจัดนะครับและไหนจะมีข่าวกับอาคันทาร่าอีกผมว่า กูหยิดไม่น่าจะได้กลับมาแล้วนะผมรู้สึกแบบนั้นนะ ส่วน เนี่ยอย่างที่ผมบอกเป๊ปไรเดอร์เมื่อกี้สัมภาษณ์ถึง ไวนาดุมใช่ไหมแล้วเขาเขาก็ยังโดนถามเรื่องนี้ด้วยเรื่อง เกี่ยวกับว่าการที่ขายคูตินโญ่ไปเนี่ย แล้วทีมพัฒนาต่อกันยังไง เขาบอกมันทำให้เห็นภาพชัดเลยว่าตอนที่ขายคูตินโญ่อะ ทีมยังเป็นเพียงแค่ sub top ยุโรป top ยุโรปกับ sub top ยุโรปแตกต่างยังไง sub top ยุโรปคือรองรอง top ยุโรป top ยุโรปคือคุณเป็นทีมระดับ top ของยุโรป เขาบอกว่าตอนที่เราปล่อยคูตินโญ่เนี่ยตอนนั้นเรายังเป็นเพียงแค่ sub top ยุโรปเป็นทีมรองเป็นทีมรองจาก top อะรองจาก top อะนึกภาพออกไหม รองมาจาก top top ก็อาจจะเป็นมาดริดบาร์ซ่าอะไรแบบนี้ซึ่ง เมื่อเป็นเช่นนั้นคูตินโญ่เขาต้องการย้ายไปสู่ทีมที่เป็น top แต่หลังจากปี สองพันสิบแปด ก้าวเข้าสู่ปี สองพันสิบเก้า เราได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เป๊ปไรเดอร์บอกว่าผมเชื่อว่าตอนนั้นทีมเราก้าวขึ้นมาสู่ กรุ๊ปใหม่ละมาสู่ top ของยุโรปและส่วนต่างเดียวระหว่าง top ยุโรปกับ sub top ยุโรปคืออะไร คือ top ยุโรปจะไม่เสียผู้เล่นตัวหลักแต่ sub top ยุโรปจะเสียผู้เล่นตัวหลัก ซึ่งตอนนั้นเราเสียคูตินโญ่เพราะว่าเราเป็นเพียงแค่ sub แต่ตอนนี้เราขึ้นไปเป็น top ยุโรปเป๊ปไรเดอร์บอกว่าเราจะไม่เสียตัวหลัก และอันนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆเห็นถึงพัฒนาการของทีมนะว่า ถ้าเป็นปกติถ้าเป็นเมื่อก่อน แป๊บเดียวเดี๋ยวลิเวอร์พูลจะต้องเสียตัวหลักนะเนี่ยไม่เกินซัมเมอร์เนี้ยเดี๋ยวจะต้องเสียไม่ซาร่ามาเน่ก็ฟิมิโน่หรือฟันไดหรืออะไรแน่นอนแต่ณตอนนี้ เราเชื่อกันได้เต็มอกเลยว่าเราจะไม่เสียตัวหลักแน่นอนนั่นคือสิ่งที่ผมว่ามันเป็นข้อดีที่มันเป็นข้อดีเล็กๆที่เรามองข้ามไม่ได้ว่าทีมเราพัฒนามาถึงเป็น top ยุโรปอย่างที่เป๊ปไรเดอร์บอก นะครับ ทิ้งท้ายกันที่การต่อสัญญาดาวรุ่งนะครับดาวรุ่งวัยสิบเจ็ดปีนะครับเลตันสจวตนะครับปีนี้เป็นดาวยิงนะครับของทางลิเวอร์พูล ยู สิบแปด นะยิงไปสิบหกประตูนะครับแล้วก็ช่วงท้ายมีมีการบาดเจ็บนะครับ ขนาดบาดเจ็บยังยิงสิบหกลูกเลยถือว่าเป็นเป็นดาวยิงความหวังดวงใหม่และที่สำคัญครับเป็น Scouser ครับ นี่คืออีกหนึ่ง Scouser แล้วก็ทำการต่อสัญญาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อสัญญาระยะยาวออกไป นะ เออทำการต่อสัญญาออกไปแล้วก็ยินดีกับเจ้าหนูนี่ด้วยในอนาคตก็รอดูปีหน้าอาจจะถูกเลื่อนขึ้นมาเป็นกองหน้า ยู ยี่สิบสาม ก็ได้ใครจะรู้รอติดตามกันนะครับอ่ะวันนี้เนื้อหาข่าวสารมีประมาณนี้ฝากกด subscribe ในช่องของผมนะครับ YouTube โคตรแอ็คนะครับกดกระดิ่งด้วยนะมันจะมีลูกกระดิ่งอยู่นะครับตรงตรงหน้าตรงหน้าช่องของผมมันจะเป็นการแจ้งเตือนนะครับฝากกดเอาไว้ด้วยแล้วก็รวมไปถึงช่องทางอื่นๆ ไอ จี Facebook Twitter ติดตามได้แล้วก็ นะ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับ Liga เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับเว็บไซต์ฟุตบอลออนไลน์ที่มั่นคงและน่าเชื่อถือที่สุดนะครับรวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บแล้วก็ Premium Craft Pizza นะครับช่องทางการติดต่อทั้งหมดเดี๋ยวผมแปะไว้ด้านล่างตรง description ตรง description ของวิดีโอดูกันได้วันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ